รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บางจาก สมดุลธรรมชาติ สรรพลังไม่สิ้นสุด บริษัทปตทสำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มั่นคงด้วยคนที่มุ่งมั่น กลั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่า
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร ยี่สิบ S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก อี ยี่สิบ S Evo
เพราะวิกฤตโลกร้อนรอไม่ได้อีกต่อไป ปตทสผขอเป็นหนึ่งพลังในภารกิจคืนสมดุลสู่โลกใบนี้ เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี สองพันห้าสิบ ด้วยแนวคิด อี พี Net Zero เพื่อหยุด เลี่ยง ลด ชดเชยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในทุกการดำเนินงานของเรา เราให้คำมั่นมาร่วมฟื้นสมดุลให้โลกไปด้วยกัน บริษัทปตทสำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
เพื่ออนาคตที่ยั่งยืน เราจึงมุ่งรักษาสมดุลในทุกสิ่งที่ทำเสมอ สร้างความมั่นคงทางพลังงาน ขับเคลื่อนเศรษฐกิจสู่เวทีโลก พร้อมดูแลสิ่งแวดล้อม และดูแลคุณภาพชีวิตที่ดีของคนไทย ปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทย และเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน
สวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านนะคะ
สวัสดีค่ะ
เข้าสู่รายการ Energy Time ค่ะ อยู่กับเราสองคนดิฉันดลดีชัยสมบัติค่ะ
ค่ะดิฉันกัญญาเลขาวัฒนะค่ะ
สวัสดีค่ะคุณกัญญา
สวัสดีค่ะคุณดฤดีแล้วก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ
อ่ะ อันนี้วันพฤหัสบดีนะคะ
ใช่
อ่ะ ช่วงนี้ก็ฟ้าฝนเนาะ มากับทุกวันเลยเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าบางวันเนี่ย เออลมแรงนะ แล้วก็ฟ้าร้องดังมากคุณ
ค่ะ
โดยเฉพาะแบบตึกสูงๆนะ เวลาอยู่บนตึกสูงๆอ่ะ ได้ยินเสียงลมเนี่ยตีกระจกนี่พับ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 อย่างนี้เลยนะ
อ๋อ
ก็หวาดเสียวอยู่เหมือนกันนะ เออ
ค่ะแต่ว่าก็
อืม
ส่วนเนาะแฟนรายการของเราที่แบบว่าอยู่ริมน้ำอะไรอย่างเงี้ยต่างจังหวัดอะไรเงี้ยเออก็ดูแล
ต่างจังหวัดอยู่อะไรเงี้ย บอกกันมั่ง
ตัวเองด้วยนะอืม
บอกกันมั่งว่าเป็นยังไงนะคะ ส่งใจไปช่วยถ้าที่ไหนฝนตกหนักนะคะ
ค่ะ
อืม อ่ะ
กลับมา
โลกเราเปลี่ยนแบบนี้ เพราะฉะนั้นน่ะ หลายๆบริษัทตอนนี้ก็มาแนวกรีนเลยนะคุณ
อ่าใช่พลังงานสะอาด
อืม ใช่ไหม แล้วก็ บริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชนหรือ เอ็กโก กรุ๊ป เนี่ย
ค่ะ
เป็นอีกบริษัทหนึ่ง
อ่ะผลิตไฟฟ้า
ที่ มุ่งมั่นมาก
ด้วยพลังงานไฟฟ้าสีเขียว
มุ่งมั่นมากนะคะ
ค่ะ
เขาประกาศเป้าหมาย
อืม
แล้วก็แนวทางสู่สังคมคาร์บอนต่ำ แต่เขาก็ต้องทำเป็นระยะระยะระยะไปนะ
อ่าใช่
คือการทำเรื่องสิ่งแวดล้อม การทำเรื่องโลกร้อนเนี่ย
ค่ะ
มันต้องใช้เวลา เหมือนที่มนุษย์เราเนี่ยใช้เวลาในการทำลายทรัพยากรธรรมชาติ
ก็ทำมาอย่างต่อเนื่อง
จนวันนี้ จนวันนี้
เห็นผลแล้ว
ทรัพยากรก็โลกของเรามันก็ฟ้องออกมาแล้วล่ะว่ามันหนักมาก
ค่ะ อืม
แผ่นดินไหวบ่อยมากนะ ภูเขาไฟระเบิด พายุลมแรง โหตอนนี้ไต้ฝุ่นนี่ซุปเปอร์ไต้ฝุ่นนี่แรงมากนะคะ
ค่ะ อ่าใช่ค่ะ
อืม แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องแผ่นดินไหวนี่น่ากลัวเนาะ น้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ยดินถล่มอะไรเงี้ย
ใช่มันทำให้เกิดเหตุการณ์ต่างๆตามมาอีกไง
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องช่วยกันเนาะ อ่า แล้วก็ เอ็กโก กรุ๊ป เนี่ยเป็นอีก อีกบริษัทหนึ่งที่พยายามจะช่วย ช่วยสังคมช่วยโลกช่วยประเทศเรานะคะ ด้วยการ อ่า ประกาศเป้าหมายแล้วก็วางแนวทางในการที่จะเดินหน้าสู่สังคมคาร์บอนต่ำนะคะ ซึ่งดอกเตอร์จิรพรศรีคำกรรมการผู้จัดการใหญ่ของ เอ็กโก กรุ๊ป เนี่ยก็บอกว่าเป้าหมายของ เอ็กโก เนี่ยมีสามระยะ
อือฮึค่ะ
ก็ระยะสั้นนะ
อืม
ก็คือจะเพิ่มสัดส่วนการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนเนี่ยเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แล้วก็พยายามที่จะลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือว่า ซี โอ ทูต่อหน่วยไฟฟ้าที่ผลิตได้
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ นะ
อืม
ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม
ค่ะ
สองพันสามสิบ นั่นเอง
อ่าใช่
นะคะ แล้วก็ อ่า เขาทำยังไง ลดการปล่อยคาร์บอนต่อหน่วยผลิตไฟฟ้าก็คือเอาไฮโดรเจนหรือแอมโมเนียเนี่ยมาใช้เป็นเชื้อเพลิงผสมร่วมกับแก๊สร่วมกับถ่านหินในการผลิตไฟฟ้า
อืมค่ะ เพื่อลดการใช้เชื้อเพลิงหลักเนาะอย่างถ่านหิน
ใช่ใช่ แล้วก็นำเทคโนโลยีการดักจับการใช้ประโยชน์และการกักเก็บคาร์บอนหรือว่า ซี ซี ยู เอส นะคะ ซึ่งตอนนี้ฮิตกันมาก อันเนี้ยเอามาใช้ปรับปรุงโรงไฟฟ้าเชื้อเพลิงหลักให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ลงทุนโครงการพลังงานหมุนเวียนและพลังงานทางเลือกก็คือ คือไฮโดรเจนมันต้องมา
ไฮโดรเจนอ่าใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหม แต่ทีเนี้ยตอนเนี้ยไอตัว ซี ซี ยู เอส เนี่ยที่ดิฉันเห็นเขาทำกันนะ
ค่ะ
ในโลกนี้นะ ในโลกหลายๆภูมิภาค อย่างที่ที่อเมริกาเนี่ย ก็คือ อ่า แก๊สที่ผลิตขึ้นมาดักจับคาร์บอนหน้าปากหลุมทันที
ค่ะ
แล้วก็กักเก็บ
อืม
นะ แล้วก็ใช้เทคโนโลยีเอามาใช้ประโยชน์นะ อันไหนที่ใช้ประโยชน์ได้ใช้ประโยชน์อันไหนที่ใช้ประโยชน์ไม่ได้ก็ผลักดันมันกลับลงไปใต้พื้นดินไม่ปล่อยสู่ชั้นบรรยากาศอย่างเงี้ย
ก็มาใช้ประโยชน์อ่ะ อืม ค่ะ
อย่างของกลุ่มปตท.ตอนนี้ก็ศึกษาอยู่ทำแบบจะทำครบวงจรเลยนะ ขั้นต้นขั้นกลางขั้นปลาย ก็คือ เนี่ยแหละ โรงงานที่มีอยู่ในกลุ่มเนี้ย เอ่อ โรงไฟฟ้าเอ่ย โรงปิโตรเคมีเอ่ย โรงกลั่นเอ่ย ใครที่ปล่อยคาร์บอน ก็ให้ดักจับตั้งแต่ต้นทางเลย
อืม
ทีนี้พอดักจับได้แล้วเนี่ย ใช้เทคโนโลยีไปดักจับนะ
ค่ะ
ดักจับได้แล้วเนี่ย มีหน่วยที่ใช้ประโยชน์ไหม ถ้ามีก็ส่งไปหน่วยที่ใช้ประโยชน์
ไม่ใช้ประโยชน์อ่า
อ่า ผลิตเป็นอะไรก็ว่าไป
ค่ะ
แล้วถ้า ถ้าเกิดว่าหมดละ
อืม
เหลือตัวที่ใช้ประโยชน์ไม่ได้ละ จะต้องเอาไปเก็บไว้เนี่ย ก็จะส่งให้สผ.ปตท.สผ.เอาไปใส่ไว้ในหลุมกักเก็บ
อืม
ซึ่งตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ในพื้นที่ในอ่าวไทย
ค่ะ
สำหรับหลุมที่มันผลิตก๊าซหมดไปแล้ว แล้วแบบมีโครงสร้างที่สามารถจะ กักเก็บไอ้ตัวไฮโดรเจนเนี้ยลงไปแทน
ค่ะ
เพราะว่าพอเราดูดปิโตรเลียมขึ้นมาปุ๊บหลุมมันจะว่างเปล่าใช่ไหม นานวันไปถ้าเราไม่มีอะไรไปใส่ไว้ คือเราต้องปิดหลุมนะ
ค่ะ
เราต้องปิดหลุม
ไม่ให้ออกมา <chuckles>
นะเอ่อ ปกติอะ เอ่อ เวลาเขาทำขุดเจาะแล้วก็ พัฒนาอะไรพวกนี้ขึ้นมา พอทำเสร็จปุ๊บดูดมาหมดแล้ว เขาต้องปิดหลุมทุกหลุม
ปิดเนาะให้อืม
มันเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของอะไร เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณถอนท่อถอนอะไรมาแล้วอ่ะ บางทีอ่ะมันจะมีพวก ปิโตรเลียม
อืม
หลงเหลืออยู่ในในกระเป๋อ
ในอ๋อ
หลงเหลืออยู่ในกระเป๋อซึ่งมันเป็นส่วนที่
ค่ะ
เป็นปริมาณที่ไม่สามารถนำขึ้นมาได้แล้วหรือว่าอาจจะแบบอยู่ในโครงสร้างที่ซับซ้อนในซอกในหลืบเอาขึ้นมาไม่ได้
อ่า อืมอืม
เขาต้องปิดไว้
ไม่ให้ออกมาเนาะอืม
ใช่ต้องปิดเอาไว้ให้เหมือนตอนที่เราก่อนเราไปเจาะเขา ก่อนเราไปเจาะเขา
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นทำไง ก็เอาไฮโดรเจนก็ไปใส่พวกหลุมพวกนี้
อืม
แต่ว่าเขาต้องศึกษาก่อนนะว่าโครงสร้างมันกักเก็บได้ไหม
ค่ะ
เพราะว่าใส่ไปแล้วต้องไม่ให้มันระเหยออกมาข้างนอกเพราะไม่งั้นมันก็ขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศอยู่ดี
อืม ขึ้นมาอยู่ดีเนาะค่ะ
แล้วพอใส่ลงไปแล้วเนี่ย มันจะไปทำปฏิกิริยากับไอ้ของอะไรที่มันอยู่ในหลุมหรือเปล่า
อือฮึค่ะใช่
ถูกไหม อ่า อันนั้นเขาก็กำลังศึกษาอยู่ แต่แนวทางจะเป็นประมาณอย่างนี้ก็คือไปดักจับมาส่วนไหนที่ใช้ประโยชน์ได้เอาไปใช้ต่อ
ประมาณนี้
ส่วนไหนที่ใช้ประโยชน์ไม่ได้ก็เอามาลงหลุมซะ อ่า
ก็เก็บเอาไว้อืม
ใช่นะคะ
ระยะกลาง
อ่า เป้าหมายระยะกลางก็คือขยับเป้าหมายไปอีก
อืม
มุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนภายในปี สองพันสี่สิบนะ
ค่ะ
สองพันสี่สิบ ผ่านการลงทุนพลังงานสีเขียวและพลังงานสะอาด โดยเฉพาะไฮโดรเจนอย่างต่อเนื่อง
อือฮึ
ไฮโดรเจนมีหลายหลายสีนะ
ค่ะมีกรีนไฮโดรเจน
อ่า จี green blue อะไรเยอะแยะมากมายเลย
อ่า อ่า
แล้วก็ไฮโดรเจนธรรมดา
<chuckles> ค่ะ
อ่า นะคะ เขาก็พยายามที่จะทำ ตรงนี้กันทั่วโลกเลยนะคะ ก็อันเนี้ย อ่า จะ ประยุกต์ในเรื่องของ ซี ซี ยู เอส ในโรงไฟฟ้าที่เดินเครื่องอยู่ในปัจจุบัน คือทำให้มันเข้มข้นมากขึ้น
อืม ดีขึ้นเนาะ
ให้มันลดการปล่อยคาร์บอนได้มากขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ
อือฮึ ค่ะ
แล้วก็เป้าหมายระยะยาวก็คือบรรลุการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี สองพันห้าสิบ
อือฮึ
จากการปรับปรุงเขาเรียกว่า portfolio นี่ไง ให้เป็นพลังงานสะอาด
แบบอืม
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
อือหือต่อไปก็เป็นพลังงานสีเขียวพลังงานสะอาดทั้งหมดเนาะอ่าของเอ็กโก
อืมใช่ แล้วก็ติดตั้ง ซี ซี ยู เอส ในโรงไฟฟ้าที่ดำเนินการทุกแห่ง
ค่ะ
แล้วก็ขยายธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับไฮโดรเจนตลอดห่วงโซ่คุณค่า
ค่ะ
คือดิฉันมีความรู้สึกว่าไฮโดรเจนอ่ะเหมือนเหมือนเป็น exit
อือหือ
เป็นทางออก เป็น point สำคัญในการที่เมื่อก่อนเรามอง
ค่ะ
แอล เอ็น จี ก๊าซธรรมชาติเหลวเป็น
อ่า
exit เป็นทางออกสำหรับ
แต่ว่า ราคามันผันผวนไง
ก๊าซ ในอ่าวไทยที่มันจะหมดไป
ค่ะ
แอล เอ็น จี เข้ามา แต่ใช่ถูก
ราคาบางช่วงคือสูงมากเนาะอืม
ราคามันผันผวน ใช่ แล้วมันทำให้ค่าไฟฟ้าเราแพงเพราะเราใช้ก๊าซธรรมชาติในการผลิตไฟฟ้าในสัดส่วนที่สูงนะคะ
ใช่ ผลิตไฟฟ้า อ่า ค่ะ
แล้วก็เนี่ย แต่ทีนี้ประเด็นของไฮโดรเจนคือ เอ่อ มันเป็นเทคโนโลยีที่ใหม่มากๆ ใหม่มากๆ แล้วก็ถามว่าไฮโดรเจนแอมโมเนียพวกนี้มันก็ต้องขนส่งแบบคือต้องด้วยความปลอดภัยอะ ยังไงมันก็เป็น เป็นเชื้อเพลิงที่ที่มีอันตรายเหมือนกันถ้าไม่จัดเก็บไม่ขนส่ง
อือฮึ
ไม่บริหารจัดการอย่างถูกวิธี ใช่ไหมคะ
ค่ะ
นั้นกฎหมายอะไรมันก็ยังไม่ออก มันยังเป็นเรื่องใหม่ แต่ทุกคนนะเริ่มศึกษาหมดละ ต้องทำ เพราะมองแล้วว่าต่อไปเนี่ยมันไม่ไหวละนะคะ แล้วดอกเตอร์จิรพรเนี่ยก็ยังบอกอีกนะ บอกว่าส่วนตัวตัวโรงไฟฟ้าเองอ่ะที่ที่มีแนวทางมุ่งสู่สังคมคาร์บอนต่ำของ เอ็กโก เนี่ยยังเป็นรูปธรรมเลย
อือฮึ
ก็คือเขามีการไปลงทุนในสหรัฐอเมริกาเนี่ยสองโครงการละ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือโครงการปรับปรุงโรงไฟฟ้าลินเดนโคเจนหน่วยที่หก
อือฮึ
กำลังการผลิต หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เมกะวัตต์ อันนี้อยู่ที่เมืองลินเดน
ค่ะ
รัฐนิวเจอร์ซีย์นะคะ
นิวเจอร์ซีย์ค่ะ
ให้สามารถใช้ก๊าซที่มีไฮโดรไฮโดรเจนเป็นองค์ประกอบ
อืม อืม
ผสมไปเลย ผสมไปในก๊าซเลย
อืม
เอาไปใช้เป็นเชื้อเพลิงผลิตไฟฟ้านะคะ
อืมค่ะ
เพื่อเอาไปผสมกับก๊าซที่ที่คือพวกนี้มันจะ
ที่มีอยู่แล้วเนาะอืม
ใช้ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วไง
ค่ะ
ใช่ไหม อันนี้ก็จะช่วยลดปริมาณการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ของโรงไฟฟ้าเนี่ยลงได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ค่ะ
แล้วมีอีกหนึ่งอันที่ไปลงทุนที่สหรัฐอเมริกา ก็คือลงทุนในบริษัท Apex Clean Energy Holding แอล แอล ซี เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นบริษัทที่พัฒนาโครงการพลังงานหมุนเวียนขนาดใหญ่ มีทุกประเภทเลยพลังงานแสงอาทิตย์
อืม
พลังงานลม
ไฮโดรเจนอ่า
ไฮโดรเจน แล้วก็ เอ่อ แบตเตอรี่
ค่ะ
Energy Storage อะ ระบบกักเก็บพลังงาน
อืม ครบเลย
ครบเลย มีประมาณ สองร้อย กว่าโครงการ
ค่ะ
กำลังการผลิตรวมเนี่ยประมาณ ห้าหมื่นหกพัน เมกะวัตต์
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ็กโก ไปลงทุนใน Apex นี้ใช่ไหม ก็จะผลักดันให้ เอ็กโก เนี่ยช่วยเพิ่มกำลังการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนที่มีสัดส่วนเนี่ย ตอนนี้ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เอ่อให้เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันสามสิบ
อู้ก็เยอะอยู่นะ
เยอะอ่า
อ่า
แต่ว่า Apex เนี่ย ลักษณะของการลงทุนเขาเนี่ย เขาเป็นเหมือนบางโครงการอะซื้อมาขายไป
อ๋อค่ะ
บางโครงการลงทุนก่อสร้าง พอผลกำไรดีขายไป
ค่ะอ่า
แต่ว่าเขาเน้นเป็นพลังงานสะอาด
ค่ะ
อ่า เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะบริหารจัดการเอง หรือซื้อมาขายไป
อืม
สิ่งที่ออกมาทั้งหมดมันคือพลังงานสะอาดใช่ไหม
พลังงานสะอาดอ่าค่ะ
อันนั้นพอเอ็กโก้ไปลงทุนตรงนี้ปุ๊บ เขาจะได้พลังงานสะอาดเนี่ยมาค่อนข้างเยอะมากเลย แล้วก็จริงๆแล้วตัวที่จะเป็นไฮไลท์อีกตัวหนึ่งคืออะไรรู้ไหม
อืม
โรงไฟฟ้าพลังงานลมที่ไต้หวัน
หยุนหลิน
หยุนหลิน เออ อันเนี้ย
<laughs> คือจะได้ยินบ่อยนะจากรายการของเราของเอ็กโก
ใช่เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย คือตัวหยุนหลินเนี่ย มันก่อสร้างล่าช้าใช่ไหมเพราะมันเจอมรสุมเอยอะไรเอย
ค่ะ
แล้วปีเนี้ยเขาก็คุยกันในในผู้ถือหุ้นในโครงการว่าจะต้องทำให้เสร็จละ
อืม
แล้วระยะเวลาก่อสร้างเนี่ย ปีหนึ่งจะได้แค่ประมาณห้าเดือน
ค่ะเพราะที่เหลือมันจะเป็นมรสุมเนาะอืม
เพราะมันจะมี มรสุม คือช่องแคบไต้หวันอะลมจะแรงมาก
ค่ะ
แล้วก็ถ้าออกไปในทะเล อันนี้คืออยู่ในทะเลนะ ต้องไปปักเสา
กลางทะเล
เอ่อกังหันลมที่กลางทะเลนะ
อ่า
เพราะฉะนั้นลมแรงเอยอะไรเอยมรสุมเอยเนี่ยทำงานห้าเดือนก็ต้องเพิ่มเรือเพิ่มอะไรไป
ค่ะ เพื่อทำให้เสร็จตามเป้าหมาย
เทคโนโลยีอะไรเงี้ย ทำให้เสร็จ พอมันล่าช้าไปแล้วทำให้เสร็จ แต่พอมันเสร็จปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวไตรมาสสี่ปีนี้เสร็จครบทั้งหมดนะ ซี โอ ดี ได้หมดละ แปดสิบ ต้น เท่าไหร่นะ ถ้าจำไม่ผิด อืม กี่ร้อยเมกะวัตต์นะที่ฉันจำไม่ได้หลายร้อยเมกะวัตต์เหมือนกัน
ค่ะ
ตัวเนี้ย
อืม
โอ้จะสร้างรายได้แบบดีเลยนะแล้วเป็น
ให้กับเอ็กโกนะ
พลังงานสะอาดด้วยนะคะอืม
ค่ะ
อ่ะ ก็เล่าให้ฟังว่าเป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่พยายามเดินหน้าเข้าสู่สังคมสีเขียวเหมือนกันนะคะอืม
ค่ะ อันนี้กลับมาที่ธุรกิจน้ำมันดีกว่า
อ่า
นะคะของทางบริษัทปตทน้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือว่า
อืม
โอ อาร์ นะคะโดยคุณวิไลวรรณ
ค่ะ
กาญจนกันติรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารด้านการเงินนะคะของปตทน้ำมันและการค้าปลีกนะคะบอกว่าโอ
อือฮึ
อาร์เนี่ยได้มีการปรับเป้าปริมาณการขายน้ำมันปีนี้
อืม
ลดลงนะ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะจากเดิมที่มองว่าน่าจะเติบโต
อ่า
สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ
อืม
เพราะว่าตอนนี้เองเนี่ยครึ่งปีแรกเนี่ย
ลดไปแล้ว
ลดลงไปแล้ว เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็เนื่องจากว่าคนก็ประหยัดการใช้ไง
แล้วก็มีเอ่อ
อ่า
อี วี เข้ามา
อ่าใช่รถ อี วี เข้ามาด้วยนะคะ
อืม แล้วแถมตอนนี้มีไฮบริดด้วย ก็ใช้น้ำมันน้อยลง
น้อยลงใช่ทำให้ตอนนี้มียอดสะสมการใช้นะคะอยู่ที่
อืม
หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยหกสิบหก ล้านลิตรนะคะก็เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนอยู่ที่
อืม
หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเจ็ด ล้านลิตรนะคะ
ค่ะ อืม
ในขณะที่ไตรมาสสองค่ะมีปริมาณการขายรวมนะคะอยู่ที่ หกพันสามร้อยแปดสิบแปด ล้านลิตรลดลงหนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์
อืม
นะคะก็อย่างที่บอกว่าจากความต้องการใช้น้ำมันดีเซลที่ลดลง
ค่ะ อืม
เนาะเพราะว่ารัฐบาลเองเนี่ยก็มีการปรับเพดานให้ราคาสูงขึ้นด้วยนะคะแล้วก็เป็นช่วง
ใช่ราคาดีเซลมันขยับไง
เป็นช่วง low season ด้วยน้ำท่วม
จากสามสิบ สาม มาเป็นสามสิบสอง มาเป็นสามสิบสาม เนาะ
ค่ะแล้วก็ low season น้ำท่วม
อืม อืม
คนก็เดินทางน้อยลงหน้าฝนด้วย
น้อยใช่ อาจจะใช้เรือแทน แต่เรือต้องใช้น้ำมันดีเซลนะคุณ
ไม่ใช่
อ่า
<laughs> ตอนนี้ก็ต้องเป็นเรือลากก่อน
อ่า เรือพายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออ
ลากจูงใช่ไหมอ่าใช่ช่วงน้ำท่วมนะคะแต่ว่า
อืม
คุณวิไลวรรณมองว่าแนวโน้มในไตรมาสสามเนี่ยผลการดำเนินงานเนี่ยน่าจะใกล้เคียงกับไตรมาสสองหรือว่าอาจจะอ่อนตัวลงเล็กน้อยนะคะเพราะว่า
อืม อืม
ยังคงมีความเสี่ยงนะคะจากอัตราแลกเปลี่ยนที่ลดลงเนาะก็ทำให้กำไรเนี่ยอาจจะลดลง
อืมคือเงินบาท แข็งค่าขึ้นไง
ใช่ค่ะแล้วก็ปริมาณการขายที่ลดลงด้วยค่ะ
อืม ค่ะ อ่ะ อีกหนึ่งบริษัทในกลุ่มปตทนะ บริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชนนะคะ คุณพรสุขลิ้มสถิต ผู้จัดการฝ่ายหน่วยงานการเงินองค์กรและนักลงทุนสัมพันธ์ของ จี ซี เนี่ย ก็บอกว่า โห ปีนี้มาอีกแล้ว ดำเนินกลยุทธ์ ปรับปรุงประสิทธิภาพในการดำเนินธุรกิจ และการลดค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องเลย จี ซี นี่มาต่อเนื่องเลยนะ ควบคู่กับการปรับพอร์ตโฟลิโอที่มีสัดส่วนผลิตภัณฑ์ Specialty แล้วก็ High Value Product มากขึ้นนะคะ
ค่ะ
อ่า แล้วก็ปีนี้เองเนี่ย คือจะมีการตั้งด้อยค่าสินทรัพย์ สอง แห่งก็คือบริษัท Vencolex Holding แล้วก็ พี ที ที Asahi Chemical นะคะ
ค่ะ
รวมประมาณสัก สองหมื่น ล้านบาท ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังปีนี้ ก็จะส่งผลให้การดำเนินงานปกติเนี่ยเพิ่มขึ้น สี่พันหนึ่งร้อย ล้านบาทนะต่อปีในระยะยาวนะคะ
อือฮึ ค่ะ
แล้วก็แต่ตัวที่ดีก็คือ Onyx นะคะ
อืม
ตัวนี้
<laughs> Onyx เหมือนกันเนาะ
ใช่ มีแผนเพิ่มกำลังการผลิต Onyx ในอินเดียเนี่ยจาก เจ็ดพันห้าร้อย ตันต่อปีเป็น สองหมื่นห้าพันห้าร้อย ตันต่อปี แล้วก็เดี๋ยวจะผลิตเชิงพาณิชย์นะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ปีหน้า แล้วก็จะขยายเพิ่มอีกนะ ในอนาคตอยากจะขยายเป็น สี่ สี่แสนห้าหมื่น ตันถึง ห้าแสน ตันต่อปีเลยนะ อ่า
ค่ะ
Onyx นี่ซื้อมาแบบเป็นสุดยอดจริงๆนะคุณ อืม
ดิฉันก็จะพาไปอีกหนึ่งบริษัทนะคะที่เขาพยายามผลักดันให้การท่องเที่ยวเนี่ยเป็นเรื่องของคาร์บอนต่ำด้วยเหมือนกัน
อืม อ่า
อ่านะคะบริษัทบ้านปูเน็กจำกัดนะคะโดยคุณสมิทธิพรนะคะเศรษฐาปาโมเศรษฐปาโมนะคะขออภัยนะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทบ้านปูเน็กจำกัดนะคะบอกว่าบ้านปูเน็กเนี่ยได้มีการลงนามความร่วมมือหรือว่า
ค่ะ อืม ค่ะ อือหือ
เอ็ม โอ ยู นะคะกับเทศบาลนครเกาะสมุย
อือหือ อืมแหล่งท่องเที่ยว
อ่าทำอะไรใช่ศึกษาความเป็นไปได้ค่ะแล้วก็พัฒนาแผนแม่บทในการผลักดันให้เกาะสมุยเนี่ย
แหล่งท่องเที่ยว อืม
ก้าวเป็นเมืองท่องเที่ยวคาร์บอนต่ำ
อ่ะ
อ่าและบ้านปูเนี่ยก็จะนำพลังงานหมุนเวียนแล้วก็ระบบกักเก็บพลังงานเนี่ยที่มีประสิทธิภาพสูงนะคะเข้าไปใช้
อืม
อ่าเขาบอกว่าจะมีการวิเคราะห์ประเมินผลแล้วก็ช่วยกันวางแผนกลยุทธ์นะคะ
อืม อ่า
เพื่อออกแบบแนวทางการลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์อ่าแล้วก็มีการกำหนดเป้าหมายนะคะแล้วก็นำผลการศึกษาเนี่ยมาใช้ในการให้คำแนะนำในการออกแบบเป็น
อืม อืม
Net Zero Solution ที่เหมาะสม
อืม
อ่าเขาบอกว่าระยะแรก
อืม
ก็จะเข้าไปสำรวจนะคะ
อือฮึ
ความ ความเป็นไปได้ของการติดตั้ง
สำ ไปดูก่อนว่าตรงไหนติดตั้งได้เป็นยังไงบ้างใช้ระบบอะไรอืม
อา ใช่ ใช่ค่ะก็จะทำเอาระบบผลิตพลังงานหมุนเวียน แล้วก็ระบบกักเก็บพลังงานเนี่ยเข้าไปใช้แก้ปัญหาอะไรรู้ไหม
ค่ะ อืม
ไฟตกไฟดับ
โอ้อันนี้เรื่องใหญ่
เพราะว่าพอเป็นเกาะมันใช้ไฟเยอะอืม
ใช่ใช่ตอนนี้อ่าสมุยเนี่ยเขามีการวางเคเบิลใต้น้ำจากแผ่นดินไปที่เกาะสมุยไง
ค่ะ จาก เนาะ จากตัวจักรวาลอืม
อ่าตัวสุราษฎร์ธานีใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็อันเนี้ยถ้าเกิดว่าที่เกาะสมุยเนี่ยสามารถมีแหล่งพลังงานจากพลังงานหมุนเวียนเอาอาจจะลมแรงใช้ลมได้อาจจะแสงแดดเยอะ
ทำได้ อืม แสงแดดดี อะไรอย่างงี้
เอ่อเป็นโซลาร์เซลล์ได้
อา ค่ะ
ก็ไปดูว่าตรงไหนอะติดตั้งได้ถ้าติดตั้งได้เนี่ยเออเอามาใช้เลยนะเออมันก็จะแก้ปัญหาเรื่องไฟตกไฟดับได้เนาะอืม
อืม แล้วก็มีระบบกักเก็บเอาไว้ ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีการศึกษาความเป็นไปได้นะคะ ในการนำเอา
อืม
E-mobility นะคะ มาใช้ยกระดับประสิทธิภาพด้านการคมนาคมขนส่ง
อืม มีอะไรมา รถอี
อา
วี เรือ อี วี
ติดตั้งเทคโนโลยี
อาจจะมีเรือท่องเที่ยวนะที่เป็นไฟฟ้า
เอาไหมมีไหมต้องมีเนาะ
เอ้ยตอนนี้มันมีเรือไอ้นี่ใช่ไหมเขาเรียกเรืออะไรนะเรือข้ามเกาะอะที่ใหญ่ๆอะเฟอร์รี่
อา เฟอร์รี่
เฟอร์รี่เออมันก็มีหลายบริษัทเนาะที่ไปศึกษานะว่าเป็นเฟอร์รี่ติด
ค่ะ
อี วี
อืม
รู้สึกจะอันนี้ได้ละบ้านปูนี่แหละที่เคยที่เคยทำกับใครวะ
ก็เคยไปดูอยู่
สกุลซีมั้งถ้าจำไม่ผิดนะแต่อันนั้นเรืออาจจะเล็กนิดนึง
ใช่ อืม
อ่ะตัวเฟอร์รี่ยังไม่รู้แต่ว่า
ค่ะ
ในเกาะต้องมีรถ อี วี แน่นอนมอเตอร์ไซค์อี
อา
วี รถยนต์ อี วี เนี่ยสองแถว
แน่นอน
อี วี อะไรพวกเนี้ย
ใช่ แล้วก็ที่สำคัญไปติดตั้งเทคโนโลยีนะคะ
อืม
ในการ
อืม
บริหารจัดการขยะของเสียอันเนี้ยใช่
อ่าอันนี้สำคัญนะคุณ
เพราะว่า
อืม
จะไปทิ้งตรงไหนล่ะขยะ ถ้าบริหารจัดการไม่ดีก็ลำบากนะเป็นเกาะ
ก็ไปแยกขยะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพวกขยะพลาสติกหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ให้ไหลลงทะเล
ใช่ อืม ทะเลใช่
เพราะเดี๋ยวน้องปลาไปกินใช่ไหมแล้วเรามากินน้องปลาอีกทีหนึ่ง
ใช่ถูกต้องค่ะก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นเนาะ
<laughs> เป็นไมโครพลาสติกไงคุณที่แบบ
ทีนี้เราคนที่อยู่ที่เกาะหรือว่าคนที่ไปเที่ยวเนี่ย ก็จะสบายใจขึ้นแล้ว
อืม
เฮ้ย
ใช่
มีระบบการบริหารจัดการที่ดีขึ้นนะคะ
อ่า เออไฟไม่ตกไฟไม่ดับอืมนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วก็อ่าเมื่อกี้ขอปตทนิดนึงคุณเขาไปร่วมมือกับทางบริษัทเอ่อไทยอีสเทิร์นไบโอพาวเวอร์จำกัด
อืม ค่ะ
อันนี้เป็นบริษัทย่อยของบริษัทไทยอีสเทิร์นกรุ๊ปโฮลดิ้ง
อือฮึ
ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือโครงการพัฒนาและปรับปรุงก๊าซชีวภาพ
ค่ะ
นะคะโดยร่วมกันศึกษากับปตทเนี่ยในการที่จะพัฒนาปรับปรุงแปรรูปก๊าซชีวภาพทั้งในรูปแบบของ Compressed Biogas แล้วก็ Liquid Biomethane
อือฮึค่ะ
สำหรับกลุ่มลูกค้าอุตสาหกรรมและภาคขนส่งของปตท
อือฮึ ค่ะ
รวมถึงจะร่วมกันศึกษาและพิจารณาจัดตั้งสถานีบริการ แอล เอ็น จี หรือ แอล บี เอ็ม นะคะก็คือไอตัว Liquid Biomethane นี่แหละ
ค่ะ
นะในพื้นที่ของไทย Eastern Group Holding นะคะแล้วก็จะศึกษาต่อยอด แปรรูปแก๊สชีวภาพเนี่ยไปสู่ผลิตภัณฑ์มูลค่าสูงต่อไป
อืม
ศึกษากันใหญ่เลยอยากให้เป็นแบบ commercial เลยนะคุณแบบ
ใช่
อยากให้เป็น commercial เลย
แต่ว่าทุกอย่างก็ต้องแบบศึกษาให้รอบด้านก่อน ให้รอบคอบก่อน
อืมอืม แล้วก็มีปิดท้ายกันไหมเออปิดท้าย
ปิดท้ายไหมอ่ะ ค่ะ
คือมีข้อมูลจากศูนย์วิจัยของกรุงไทยคอมพาสนะคะ
อือฮึค่ะ
โดยดรสุปรีศรีสำราญผู้อำนวยการฝ่ายศูนย์วิจัยกรุงไทยคอมพาสเนี่ยออกมาพูดถึงเรื่อง พี ดี พี ฉบับใหม่
อือฮึ
นะ
ค่ะ
บอกว่า พี ดี พี ฉบับนี้ให้ความสำคัญกับเรื่องความมั่นคงของระบบไฟฟ้าแล้วก็การลดการปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะเพราะฉะนั้นทำให้ภาครัฐเนี่ยจะต้องสนับสนุนในเรื่องของพลังงานหมุนเวียน
อือฮึ
และระบบการบริหารจัดการไฟฟ้ามากขึ้นเพราะฉะนั้นภาครัฐก็เลยจะเปิดโอกาสให้เอกชนเนี่ยเข้ามาลงทุนไฟฟ้าสะอาดมากขึ้นอ่า ซึ่งมองก็เลยคาดว่า ตัวกำลังการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานลมแล้วก็ชีวมวลเนี่ยมันน่าจะขยายตัวถึง สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ
อือฮึค่ะ
โดยมาอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพันหกร้อยหกสิบหก เมกะวัตต์ในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบ อันนี้ก็คือปีที่สิ้นสุดแผน
อือฮึค่ะ
ซึ่งคิดเป็น สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของกำลังการผลิตทั้งหมด
อือฮึ
นะคะ ในขณะที่นักวิเคราะห์อีกท่านหนึ่งน่ะ
อืม
ก็พูดบอกว่าเฮ้ยรายได้รวมของธุรกิจไฟฟ้าทั้งสามประเภทนี้นะถ้ามีการลงทุนตามแผน พี ดี พี นี้นะ
ค่ะ
จะเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งแสนล้านบาทในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็น สองแสนเก้าหมื่น ล้านบาท ในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบ ก็คือเติบโตเฉลี่ยปีละประมาณสัก แปดเปอร์เซ็นต์ นะคุณ
ค่ะ
ถือว่าดีมากเลยนะรายได้เติบโตปีละ แปดเปอร์เซ็นต์
ใช่
รายได้จากพลังงานเนี่ย แล้วจริงๆคือ จะมีการลงทุนนะก่อให้เกิดการลงทุนนะ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านล้านบาท
โอ้โห มูลค่าเยอะพอสมควรมหาศาลเลยอืม
ใช่ ก็จะเป็นพลังงานแสงอาทิตย์ถึง หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านล้านบาท
ค่ะ
แล้วก็เป็นพลังงานลมเนี่ย สี่จุดหก แสนล้านบาท
อืม
แล้วเป็นชีวมวล หนึ่งจุดสาม แสนล้านบาท โอ้โห สุดยอด
อืม ก็ขอให้เนาะก่อสร้างได้ตามแบบ
อืม ตามแผนที่ได้วางไว้นะคะ
เป้าหมายตามแผนเนาะใช่ใช่ค่ะ
โปร่งใสเป็นธรรมมั่นคงและราคาถูก
อันนี้สำคัญ อันนี้สำคัญที่สุด
อ่า แล้วก็มุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอน
<laughs> ราคาถูก ค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs> ไม่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเลยนะคะอืม
เนาะช่วยกันลดภาวะโลกร้อนสำหรับโลกของเรา
ค่ะ นั่นเป็นเรื่องราวดีๆ ที่นำมาพูดคุยวันนี้ค่ะ ก่อนจากกันไปอย่าลืมนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เอเนอจีไทม์ออนไลน์ ดอท คอม ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยนิวส์ ออนไลน์ ดอท คอม Facebook Fanpage Instagram YouTube Channel TikTok X แล้วก็ Podcast นะคะ
ค่ะ
วันนี้ลาทุกท่านไปก่อนนะคะ
วันนี้อ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เพื่ออนาคตที่ยั่งยืน เราจึงมุ่งรักษาสมดุลในทุกสิ่งที่ทำเสมอ สร้างความมั่นคงทางพลังงาน ขับเคลื่อนเศรษฐกิจสู่เวทีโลก พร้อมดูแลสิ่งแวดล้อม และดูแลคุณภาพชีวิตที่ดีของคนไทย ปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทยและเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน
เพราะวิกฤตโลกร้อนรอไม่ได้อีกต่อไปปตท.สผ.ขอเป็นหนึ่งพลังในภารกิจคืนสมดุลสู่โลกใบนี้เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี สองพันห้าสิบ ด้วยแนวคิด อี พี Net Zero เพื่อหยุดเลี่ยงลดชดเชยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในทุกการดำเนินงานของเราเราให้คำมั่นมาร่วมฟื้นสมดุลให้โลกไปด้วยกันบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนพลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร ยี่สิบ S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก อี ยี่สิบ S Evo
รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บางจาก สมดุลธรรมชาติ สรรพลังไม่สิ้นสุด บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มั่นคงด้วยคนที่มุ่งมั่น กลั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่า